ชื่นใจมากๆ เลย
อุ่นไอรักบ้านทุ่งหก เฮ้
สวัสดีครับ ผมเวโรจนะ ประเทืองบริบูรณ์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง โครงการนี้นะครับ ทางสภาอุตสาหกรรมลำปาง ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดลำปาง ในโครงการแก้จนให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้มีงานวิจัยส้มเกี้ยงนะครับ ก็เอามาดูว่าเราจะทำประโยชน์อะไรได้ เนื่องจากว่าเปลือกของส้มเกี้ยงเนี่ยเขามีการเอาไปทิ้ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ทางสภาอุตสาหกรรมเราก็มาร่วมพัฒนากับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ส้มเกี้ยงเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ตอนนี้เทรนด์ของสินค้าในประเทศไทยและต่างประเทศเป็นเทรนด์ของยาดม เราก็เลยมีความเห็นว่าเราลองมาพัฒนาเป็นยาดมกลิ่นส้มเกี้ยง ซึ่งเป็นของจังหวัดลำปางให้มันดี ก็เลยมีการทดลองทำกันขึ้นมา โดยทางความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง และวิสาหกิจชุมชนอุ่นไอรักบ้านทุ่งหก ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน และก็ผู้สูงอายุผู้ที่ยากจนนะครับ ให้มีรายได้เสริมขึ้นมา
นางสาวณัฐธิดา กาวิตานะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนอุ่นไอรักบ้านทุ่งหก ตำบลวัวแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางเจ้า ตั๋วนี้เริ่มแรกเลย เฮาก็จะต้องเอาเปลือกส้มเกี้ยง ขั้นตอนแรกเลย เฮาเอามา เฮาก็ต้องเอามาหั่น แล้วก็เอาตากแดดนะคะ หื้อเป๋นส่วนผสมวัตถุดิบตี้เป๋นหัวใจ๋หลักในก๋านทำยาดมค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็จะมีใบมะขาม แล้วก็ตะไคร้บ้าน แล้วก็เป๋นส่วนผสมของเมนทอล พิมเสน การบูรทั่วไปนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะมีใบมะขามเจ้า วัตถุดิบตั๋วตี้สองก็จะเป๋นตะไคร้ ตั๋วนี้จะใช้ตะไคร้บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านเทวัตถุดิบต่างๆ ลงในถังผสมเนาะ ตั๋วตี้สาม ตั๋วนี้จะเป๋นซิกเนเจอร์ ตั๋วนี้ก็จะเป๋นเปลือกส้มเกี้ยงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป๋นเมนทอล พิมเสน และการบูร เททุกอย่างรวมกั๋น แล้วก็ทำการคลุกเจ้า ให้ส่วนผสมเข้ากั๋น ตั๋วนี้อีกตั๋วนึ่งก็จะเป๋นน้ำมันหอมระเหย ตั๋วนี้เฮาจะสกัดมาจากเปลือกส้มเกี้ยงนะคะ ใส่สมุนไพรลงไป แล้วก็ทำการห่อ แล้วก็เอามาบรรจุโดยใจ๊แรงงานจากคนจนแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ
ทางสภาอุตสาหกรรมก็จะช่วยดูเรื่องของการตลาด ตอนนี้ก็มีแนวร่วมของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชน หน่วยงานแรกเลยก็คือ ททท. ท่องเที่ยวและกีฬา ก็ดูแล้วว่าของมันดี มันใช้ได้ ดูแล้วมันว้าว เขาก็เลยออเดอร์ขึ้นมานะครับ โดยผ่านทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ออเดอร์มาเพื่อมาเป็นของขวัญแจกปีใหม่บ้าง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักยาดมส้มเกี้ยงของจังหวัดลำปาง และในส่วนของภาคเอกชน มีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ประธานสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือตอนล่างนะครับ ที่สั่งออเดอร์สั่งอะไรมาเป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็มีธนาคารกรุงศรีอยุธยาของส่วนกลางที่กรุงเทพฯ ก็สั่งมาเป็นของแจกปีใหม่นะครับ แล้วเร็วๆ นี้ก็จะมีการผลิตส่งไปทางลาว ทางเขมร ทางเวียดนาม และก็ทางจีน โดยมีตัวแทนประสานงานเข้ามา ซึ่งจะมาวางมัดจำและสั่งผลิตในต้นปีมกรา ซึ่งเป็นข่าวดีของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดลำปาง ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง และทางชุมชนนะครับ โดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดลำปางนะครับ ที่จะมีข่าวดีในผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์เกรด A เกรดพรีเมียมของจังหวัดลำปางครับ
บ่ยากเจ้า ติดสติกเกอร์บ่ได้มันจะยากหน่อย เพราะสายต๋าเฮามันเอียงเจ้า <laughs> เฮามันแก่แล้วเนาะ เจ้า ก็ถ้ามีออเดอร์นักก็มีรายได้เพิ่มเจ้า วันประมาณวันสัก 300 เจ้า
จ้วยหื้อขับลม ขับลมได้หลายอย่าง เป๋นหน้า เป๋นเมาหัว เจ็บหัวเนาะ มันก็จะหายดีเนาะ ถ้าเฮาได้ดมแหละ ก็ถ้ามันออเดอร์เข้ามาเยอะก็ได้เยอะ โอ้ ได้พันกว่า พันขึ้น แต่ละล็อต
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านเข้ามาสนับสนุนในส่วนของสินค้ายาดมสมุนไพร ซึ่งเปลือกส้มเกลี้ยงตั๋วเนี้ย เฮาจะได้ฮับมาตรฐานของสวนเป๋นพื้นที่ GI ค่ะ ขอช่วยสนับสนุนในส่วนพื้นที่ของลำปาง ส้มเกลี้ยงจะมีที่เดียวคือที่จังหวัดลำปาง ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนอุ่นไอรักบ้านทุ่งหกนะคะ เบอร์โทร 062-243-6625 เจ้า
อุ่นไอรักบ้านทุ่งหก เย้